มหามงคลกมลปืม พระสุขนิกรบ่เคยลืมยังป่าปึ้มยังซึมอุ่น พาพรทรงดีบ่สูญ เป็นคือแสงส่องฟ้าทลาลม กลมใสโอ โอ โอ เจริญยิ่ง คนเพิ่นย่องถึงถิ่นแดนอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เต็มพ่ายพื้น เฮามาพากันสร้างรักษาสืบต่อของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าได้เด้อพี่น้องเด้อ กราบเรียนท่านคณะกรรมการและก็กราบสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ครับวงโป่งล่างศรีสามเวียงจากโรงเรียนโคกการนนคุณนนศิลาอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นของเฮาก็ได้นำการแสดงม่วนๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาได้รับชมรับฟังกันซึ่งในช่วงนี้นะครับกสิภาพ่อแม่พี่น้องของเฮาไปเที่ยวเผ่าหนึ่งครับซึ่งอยู่ในจังหวัดนครพนมได้การแสดงชุดรำผู้ไทยเรณูนครต่อด้วยไล่สาวค่อยอายและก็ปิดท้ายด้วยไล่เตยลาซึ่งในมือนี้นะครับพวกเฮาสุขุสุคนก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งนะครับที่ได้สนับสนุนให้มีการจัดการแข่งขันแบบจังซี่ขึ้นมานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับในช่วงนี้ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องของเฮาสุขุสุคนพบและสัมผัสความอลังการจากการแสดงโชว์ในชุดต่อไปได้ณโอกาสนี้ครับ
ของธีรพงศ์โสดาศรีครับขึ้นบนเวทีเพื่อที่จะมอบรางวัลให้กับ วงโปงลางที่ชนะการประกวดในวันนี้ครับขอกราบเชิญครับ เชิญรางวัลครับเชิญขึ้นมาเลยนะครับ ครับ รางวัล ในการประกวดเยาวชนอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน โดยสำนักประชาสัมพันธ์ของเรานะครับ เริ่มจากรางวัลชมเชยนะครับรางวัลชมเชยนั้นมี2รางวัล ได้รับรางวัลรางวัลละ 10,000 บาทดังนี้นะครับ รางวัลชมเชย ได้แก่โรงเรียนทับกุงประชานุกูลครับเชิญครับ ทับกุงประชานุกูลนะครับจากจังหวัดอุดรธานีครับและก็โรงเรียนอาโอยาม่า2นะครับจาก จังหวัดหนองคายครับเชิญเลยนะครับทั้งสองโรงเรียนครับนี่คือชมเชยนะครับ ครับเชิญครับต่อกันเลยนะครับ ครับ เชิญครับชมเชยอย่าเพิ่งลงนะครับนะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพด้วยนะครับขยับไปนิดนึงครับ โอยาม่านะครับอาโอยาม่า2นะครับจากหนองคายครับเชิญครับ เชิญครับ ครับ ครับดูกล้องด้วยนะครับนะฮะ ต่อไป จะเป็นรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2นะครับ สำหรับชมเชยนั้นรางวัลละ 10,000 บาทนะครับ พร้อมประกาศเกียรติคุณด้วยนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เงินรางวัล 15,000 บาทได้แก่ โรงเรียนบ้านห้วยเกิ้งวัฒนเสรีราชบำรุงนะครับแหมเพิ่งลงจากเวทีไปนี่นะครับ เชิญครับ ยินดีด้วยนะครับกับโรงเรียนบ้านห้วยเกิ้ง วัฒนเสรีราชบำรุงนะครับ จากจังหวัดอุดรธานีเชิญครับ ครับ และก็ รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับเงินรางวัล 20,000 บาทนะครับได้แก่ โรงเรียนโคกกลางโนนคูนโนนศิลาจากจังหวัดขอนแก่นครับเชิญครับ ครับ เงินรางวัล 20,000 บาทพร้อม ประกาศเกียรติคุณนะครับ และรางวัลชนะเลิศในการประกวดเยาวชนอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน ประจำปี 2554 ของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งได้แก่ โรงเรียนนางแดดวังชมพูวิทยารัชมังคลาภิเษกจากจังหวัดชัยภูมิ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับ รับเงินรางวัลไป 30,000 บาทนะครับ พร้อมใบประกาศเกียรติคุณนะครับ ครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกโรงเรียนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับ ท่านรองจะร่วมถ่ายภาพกับทุกคนเลยครับพร้อมกับ คณะ อาจารย์ที่เป็นผู้ให้คะแนนด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับคณะกรรมการครับเชิญครับขยับมาเลยนะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งด้วยนะครับ ครับเชิญนะครับ เป็นเงินรางวัลนะครับพร้อมด้วยเกียรติบัตรนะครับที่ได้รับในวันนี้นะครับเชิญคณะกรรมการทุกท่านด้วย นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก สื่อมวลชนนะครับทุกช่องทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งมาโดยตลอดนะครับ เชิญครับอาจารย์ครับ ครับนี่คือ โฉมหน้าของโรงเรียนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้และก็ ท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านธีรพงศ์โสดาศรีนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งท่านเอกเกตเอมพร้อมด้วย คณะกรรมการตัดสินในวันนี้นะครับของการประกวดเยาวชนอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านนะครับ
นี้จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เยาวชนไทยได้หันมาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ให้คงอยู่กับภาคอีสานสืบต่อไป การบันทึกเทปการประกวดเยาวชนอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านได้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันอุบลวรรณสุทธาธิวงศ์พร้อมด้วยทีมงานทุกคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ